หลิงซา
ฮะ
เมื่อคืนเป็นอะไร
เปล่านี่
อย่าปิดบังข้า
เมื่อคืนจู่ๆข้าก็ตัวเย็นแต่ว่าเมื่อครู่จืออิงดูให้แล้วบอกว่าไม่เป็นไร
เทียนเหอ ทำไมเจ้าถึงดูไม่เหมือนเมื่อวาน
เจ้านั่นแหละ วันนี้ไม่ต้องฝึกไป
เอ๊ะ ไม่ฝึกไม่ได้เป็นแล้วข้าจะได้สอนเจ้าไง
ไม่ต้องให้เจ้าสอน
ฮะ
ไม่อยากฝึกคุมพลังแล้วเหรอ
เขา
พอแล้ว
อาจารย์อาจืออิง คือการใส่พลังวิญญาณเข้ากระบี่ใช่ไหม
เทียนเหอวิชาใส่พลังนี่ใครเป็นคนสอนเจ้า
ไม่มีใครสอนข้า
ไม่มีทางวิชานี้ใช้ความรุนแรงถึงปราณกระบี่จะดุดันแต่คุมไม่ได้ ใครเป็นคนสอนให้เจ้ากันแน่ เจ้ายังฝึกต่อไปต้องบาดเจ็บทั้งนอกทั้งในจิตใจปั่นป่วน
จิตใจของ ท่านแม่ให้กระดูกเซียนข้ามา ทำไมต้องทำพรสวรรค์ข้าเสีย หลิงซา
ฮะ
พวกเราไป
เป็นอะไรไปเอ๊ะ เดี๋ยวข้าไม่เป็นไรเทียนเหอเทียนเหอรีบปล่อยข้าลงปล่อยข้าลงเจ้าคุณป่าบ้า รีบปล่อยข้าลงนะ
อาจือ
เดี๋ยวสิเทียนเหอ
ข้าต้องหา สายเจอให้ได้
ทำไมถึงต้องอุ้มด้วยล่ะ
คงเป็นเพราะเจ้าดูดไอเย็นให้ข้าที่เฉินโจว โรคตัวเย็นของเจ้าจึงกำเริบ
เจ้าปล่อยข้าลงก่อนคนมองเรากันใหญ่แล้ว
ต้องทำขนาดนี้เลยเหรอ
ข้าทำเรื่องที่อยากทำ ทำดีกับคนที่อยากทำ ไม่สนใจคนอื่น
ถ้าเอาไปฟ้องใหญ่
ทำหน้าโหดแบบนี้แล้วพูดเรื่องชวนซึ้งเนี่ยนะ
ฟ้องอาจารย์ใหญ่กันไหม
รู้จักอายเลยนะ
ทำแบบนี้ไม่เข้าท่า
โหรีบปล่อยข้าลงอายเขาจะแย่แล้ว
มันสีก็ทำมารู้จริง
เจ้าปล่อยข้าลงก่อน
กลางวันแสกๆไม่รู้จักยางอาย
เขาอีกแล้ว